น้ำตกทับช้างหรือน้ำตกคลองเพลา ชุมพร สวรรค์ป่าดิบที่ซ่อนเร้น น้ำตกทับช้างหรือน้ำตกคลองเพลาตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร เป็นน้ำตกใหญ่ 5 ชั้น ท่ามกลางป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์และร่มรื่นตลอดปี เหมาะสำหรับผู้รักธรรมชาติและการผจญภัย ไฮไลท์เด่น ความงามของธรรมชาติ น้ำตกมีน้ำไหลเย็น ใส ชั้นที่ 3 สวยที่สุด มีน้ำโจนสูงถึง 36 เมตร เป็นม่านน้ำขนาดใหญ่ บรรยากาศ เงียบสงบ เป็นธรรมชาติ เพียวๆ มีจุดกางเต็นท์สำหรับพักค้างคืน กิจกรรม เล่นน้ำคลายร้อน เดินป่าศึกษาธรรมชาติ การเดินทาง เส้นทางเข้าสู่ตัวน้ำตกอาจมีความท้าทาย โดยเฉพาะทางลงบันไดเหล็กสู่ชั้นล่างที่ค่อนข้างชันและไกล ต้องใช้ความระมัดระวัง สิ่งอำนวยความสะดวก มีห้องน้ำ ลานจอดรถ ที่ทำการอุทยาน ไม่มีร้านค้า ควรเตรียมอาหารและน้ำมาเอง น้ำตกทับช้างคืออัญมณีซ่อนเร้นของชุมพร ที่คุ้มค่าแก่การเดินทางไปสัมผัสความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ เหมาะสำหรับสายลุยที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย กดกระดิ่งและติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง Facebook